แล้ว
ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาชมพ่อครัวออสการ์นะครับ ย่างเนยกันต่อ ข้างนอกรถยังติดอยู่เลยนะครับ เป็นเวลา6 โมงเย็นของวันพุธที่ 4 พฤศจิกายนครับ
เฮ้ย
จากย่างเนยแล้วออสการ์ก็ยังย่างเนื้อด้วยนะครับ บรรยากาศรอบร้านย่างเนย Thammasat ร์ในช่วงเย็นนะครับ ย่างเนยอย่างสนุกสนานครับเด็กๆ
เล่นเนย น่ากิน เดดีเดดีเดดีเนี่ย ฝานี้ ผสมเสร็จแล้วครับเอาออกมา ตอนนี้ละลายแล้วละลายจนสิ้นหมดแล้ว
พ่อครัวเชฟกระทะเหล็กนะครับ ขอเชิญชมเชฟกระทะเหล็กออสการ์กับบูวี่นะครับ
คน ใช่ ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเละแล้ว เนยอยู่ไหนโอ้โห ไหนอะเนย ไหนอะ ไหนอะไอ้นี่ไงเจอแล้วดิ อุ้ย อะไรเนี่ย
ตักเลยตักเลย เพิ่งรู้ว่าเนื้อต้อง บอกพนักงานให้สั่งมาต่างหากนะครับ ราคาอยู่ใน Buffet นะครับ ชูหน่อยแม่ จะมีเนื้อแบบ2อย่างนะครับ จะมีริบอายกับเดอะพายหรืออะไรไงนี่แหละครับ สั่งได้เต็มที่นะครับ เขาไม่จำกัดนะครับ จะไม่เหมือนร้านชาบูในทีวีที่เป็นข่าวนะครับ ปากกาหลบครับ เขาเปลี่ยนกระทะใหม่ได้เลยนะครับ วันนี้ไม่อิ่มไม่กลับบ้านนะครับบอลเบิร์นไม่สด เมื่อกี้คุณนายกินของหวานเตรียมจะกลับบ้านแล้วนะครับมาเจอเนื้อวัวเข้าทีหลัง ต่อไปจะเป็นการรายการย่างเนื้อณย่างเนยนะครับ
มันร้อนแค่ข้างๆเนี้ย ตรงกลางมันไม่ร้อน
เอาถาดฝั่งนี้ไว้ฝั่งนู้นไหมล่ะ
ไม่มีทิชชู่ไหมครับ
มาแบบว่ามากินอย่างนี้กับเพื่อนอ่ะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ที่ไหนได้ก็อยากมากินด้วยแต่ อะไรอะลูก
เหมือนหมูไหม เหมือนเนื้อไหม
ไม่เหมือนเนื้อหมูเลย
ก็มาคนละเนื้อกันจะเหมือนได้ไง อาการคุณนายหลังจากกินเนื้อเข้าไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างคุณนายเจนครับ
หรือเปล่า
เนื้อจะเหนียวกว่าหมูนะครับ หมูวี่ครับ
แต่รู้ทำไม
<laughs> ออกมาจากร้านก็ท้องกลางเลยนะครับ ไม่จำกัดเวลากินไม่ได้ไม่อั้นเลยนะครับที่นี่ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับรถยังติดเหมือนเดิมนะครับคิดว่าจะต้องทะลุทางมหาวิทยาลัย Thammasat ร์นะครับเพื่อไปออกด้านหน้านะครับ ก็คงจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับการรีวิวร้านย่างเนยสาขา Thammasat ร์ครับ